เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
ใจจะขาด แล้วเอ้ยเร็วร้อง สวัสดีพี่เจอเร็ว ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้อง
ทำไมล่ะคะ
นั่งกะเละอ้อหน่อย
มาร้องให้แม่ฟังนดาร้องเพลงอะไรได้
เพลงไก่กะลอดู
ได้ ตั้งแต่
ตำปางานเป็นมีคุณนันนันดู มันตนแต่โดดงานดีที่ว่าประเด็น มันเดินตับตัวดอกงาดี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
ชวนต้องหาที่
เสียบหู
แดงได้
หน เสียบหล่นเสียบหล่น อ่ะร้องต่อตั้ง5-6 ที ไม่ร้องเอาเพลงอะไร one two three บอกรักกันวันละนิดวันละนิด บอกรักกันจนถึงวันอาทิตย์แต่รักให้นานนานดีไหม